ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดร.วีรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามพร้อมด้วยสมาชิกสภาและทีมงานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในตำบลคลองสามได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพที่ได้รับความอนุเคราะห์จากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย รวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ชาวบ้านกลุ่มเสี่ยงที่กำลังกักตัวในพื้นที่หมู่ที่ 16 และหมู่ที่ 12 ตำบลคลองสามกว่า 60 ครอบครัว ตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามได้ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี ทำให้ชาวบ้านรู้สึกอบอุ่นใจ และกล่าวขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจ พร้อมทั้งกล่าวชื่นชมการทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามที่สามารถเป็นที่พึ่งให้แก่ชาวบ้านได้ในยามยาก ในแต่ละวันแม้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามจะมีภารกิจมากมายสักเพียงใดแต่ท่านได้จัดสรรเวลาลงพื้นที่ดูแลทุกสุขของประชาชนด้วยตัวท่านเอง ซึ่งการให้ความช่วยเหลือในแต่ละครั้งก็เป็นไปด้วยความรวดเร็วทำให้ชาวบ้านมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกทั้งยังมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคโควิด -19 สำหรับถุงยังชีพที่ได้รับความอนุเคราะห์จากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งอาหารกระป๋องเพื่อให้ง่ายต่อการรับประทานเป็นการส่งต่อความห่วงใยเพื่อให้ทุกท่านมีกำลังใจและมีอาหารยังชีพในยามวิกฤต อีกทั้งในระยะที่ผ่านมาชาวบ้านในตำบลคลองสามรวมถึงห้างร้านบริษัทต่างๆและผู้ใหญ่ใจดีได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเพื่อนำไปช่วยเหลือชาวบ้านได้อีกไหมครับ ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนะครับอบต.คุณครูผู้ใหญ่เคยได้กล่าวนะครับว่าหมายถึงเอาบุญตลอดกาลเลยครับซึ่งท่านก็เป็นบุคคลที่ตั้งใจนะครับทำงานในพื้นที่แล้วก็ลงพื้นที่ไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับดูแลชาวบ้านในยามทุกข์ยากเช่นนี้นะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ